ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักทุกคนค่ะ ค่ะ เปิดเทอมใหม่นะคะ เราเจอกันในรูปแบบอย่างนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นเทอมใหม่นะคะ กับวิชาสังคมศึกษานะคะ วิชาสังคมศึกษาของป.2 นี้เริ่มที่เรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนานะคะเป็นรากฐานการดำรงชีวิตการดำเนินชีวิตของคนไทยเสมอมานะคะ เรามาดูกันว่าพระพุทธศาสนามีความสำคัญ ต่อพุทธศาสนิกชนต่อคนที่นับถือศาสนาพุทธ ในประเทศไทยอย่างไรบ้างค่ะ ไปดูกันเลยนะคะค่ะ เรามาลองดูภาพกิจกรรมต่างๆของชาวพุทธนะคะ ที่ครูให้ไปนะคะ ภาพแรกเป็นภาพการฟังเทศน์พระกำลังเทศน์พูดเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนนะคะ ส่วนมากที่เราฟังเทศน์กันส่วนมากก็จะเป็นวันพระหรือวันสำคัญทางศาสนาต่างๆ ที่เราไปทำบุญกันที่วัดนะคะ ภาพต่อมาภาพที่สองเป็นภาพการทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ภาพที่3เป็นภาพพิธีเวียนเทียน การเวียนเทียนส่วนมากเราจะทำในช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นของวันสำคัญทางศาสนา เช่นวันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ ภาพที่4เป็นภาพการแห่เทียนพรรษาค่ะ เราจะทำพิธีแห่เทียนพรรษาในวันเข้าพรรษาของทุกปีตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน8นะคะ ภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพการปล่อยนกปล่อยปลาแสดงถึงความมีเมตตากรุณาของคนไทยของชาวพุทธค่ะ และภาพสุดท้ายเป็นภาพพระกำลังโกนผม คนผู้ชายอยู่คนนึง นักเรียนทายสิคะพิธีอะไร ค่ะ เป็นพิธีการบวชนั่นเองค่ะ นะคะ การบวชหรือว่าที่เราไปกันเขาเรียกว่าอะไรนะ บวชนาค แห่นาคนะคะ เป็นพิธีหนึ่งของศาสนาพุทธค่ะ ค่ะ มาดูใบงานที่ครูให้มานะคะ ใบงานเรื่องความสำคัญของพระพุทธศาสนาค่ะ ให้นักเรียนเขียนบรรยายภาพแสดงความสำคัญของพระพุทธศาสนาที่มีต่อนิสัยและประเพณีของคนไทยนะคะ ให้มาดูภาพตามครูไปเลยนะคะ เราจะมาลองทำกันดูก่อนว่า ยกตัวอย่างให้ก่อน1ข้อ แล้วนักเรียนไปทำต่อเองจ้า ให้นักเรียนดูตามภาพกิจกรรมที่ครูให้ไปนะคะ ภาพกิจกรรมที่ครูให้ไปนะคะ ประกอบกับใบงานที่ครูให้ทำค่ะ ภาพในใบงานนะคะ ภาพแรกเป็นภาพการปล่อยปลา ปล่อยปลาลงแม่น้ำ แสดงถึงอะไรเอ่ย เราดูในนี้ก็ได้ค่ะ ในภาพกิจกรรมต่างๆของชาวพุทธที่ครูให้ไปตอนแรก ใช่แล้วค่ะ อยู่ในเรื่องของการมีความเมตตากรุณา นักเรียนก็เขียนไปได้เลยว่าการมีความเมตตากรุณานะคะ ส่วนข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ให้นักเรียนดูภาพ แล้วเลือกใส่หัวข้อเลือกเขียนบรรยายภาพตามใบภาพกิจกรรม ตามใบความรู้ที่ให้ไป หรือนักเรียนสามารถคิดเองได้ค่ะ ที่ถูกต้องคิดพิธีคิดคำอื่นเองได้ที่ถูกต้องอย่างเช่น ความมีเมตตากรุณานักเรียนอาจจะบอกว่า ความมีเขาเรียกอะไรคะ น้ำใจช่วยเหลือสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ หรือจะเป็นการรักษาศีลข้อหนึ่งเห็นไหมคะ ไม่ฆ่าสัตว์ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนจะคิดว่าเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างไร ตอบมาได้ตามที่นักเรียนคิดว่าถูกต้องเลยค่ะ
ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจศึกษาหาความรู้ อ่านให้มาก เขียนให้มาก ตั้งใจทำใบงานที่ครูให้ไป และอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ